สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
สองสภาพสวยพร้อมเข้าไร่เข้าสวนนะคะ จะวิ่งตลาดนัดก็ได้นะคะทุกท่าน ล้อแม็กหล่อๆค่ะ มีสเกิร์ตด้วยนะคะคันนี้ รถอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ราคา 74,000 บาททุกท่าน สามารถเจรจาต่อรองค่าน้ำมันเดินทางกลับกันได้นะคะ สีไม่ค่อยสวยนะคะ ลักษณะตามรูปเลยนะทุกท่านเน้นไปตามสภาพค่ะ เอาไปใช้งานกันได้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีเทอร์โบค่ะ อัตราการเร่งดี ขับขี่สบายค่ะ พวงมาลัย SRS นะคะ เพลงมีฟังค่ะ เป็นรถกระบะ Toyota D4D ปี 02 ตัวท็อปนะคะ มี ABS มีถุงลม เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องดีความร้อนปกตินะคะ เดินทางไกลได้ แอร์เย็น มีเครื่องเสียงแอม2ตัวนะคะ แต่ว่าต้องไปไล่สายลำโพงกันหน่อยนะคะ ช่วงล่างจัดใหม่ค่ะ ล้อขอบ 18 สีไม่สวยค่ะ ไปตามสภาพนะคะ ในราคา 74,000 บาท เงินสดอย่างเดียวค่ะ ภาษีพรบปี 66 เล่มพร้อมโอนนะคะ สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ